สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูชมพู่อีกแล้วนะคะ อ่ะ หลังจากที่เราเรียนบทเรียนที่ผ่านมาก็คืออาหารใช่ไหมคะ เมื่อเราทานอาหาร เข้าไปสู่ร่างกาย คราวนี้เรามาดูว่าอาหารจะมีการเดินทางเข้าสู่ร่างกายของเราไปอย่างไรนะคะ อ่ะ วัตถุประสงค์วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องระบบย่อยอาหาร หน้าที่ของอวัยวะในระบบย่อยอาหาร แล้วก็เด็กๆก็จะสามารถอธิบายการย่อยอาหารและการดูดซึมของอาหารได้นะคะ อ่ะ ไปดูกันเลยนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นเรามาดูร่างกายของเรานะคะ อ่า ร่างกายของเรามีการย่อยเริ่มต้นที่ตรงนี้คืออะไรคะ อ่า ปาก มาที่หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ แล้วก็ทวารหนักนะคะ อ่ะ เรามาดูว่าแต่ละอย่างทำหน้าที่อะไรและย่อยอะไรบ้างนะคะ มาดูการย่อยอาหารนะคะ การย่อยอาหารก็จะหมายถึงกระบวนการที่สลายอนุภาคของอาหาร ให้ขนาดใหญ่ ให้มีขนาดที่เล็กที่สุดจนสามารถดูดซึมเข้าไปในเซลล์ของเราได้นะคะ ขั้นตอนการย่อยอาหารก็จะมีอยู่สองขั้นตอนนะคะ ก็คือการย่อยเชิงกล อ่ะ กับการย่อยทางเคมี เรามาดูการย่อยเชิงกลก่อนนะคะ การย่อยเชิงกลก็จะเป็นกระบวนการทำให้อาหารที่มีขนาด อ่ะ ใหญ่เป็นขนาดเล็กลงโดยการบดเคี้ยวหรือการบีบรัดตัวของ อ่า ของทางเดินอาหารนะคะ อ่ะ การบดเคี้ยวก็ใช้อะไรคะ ใช้ฟันใช่ไหมคะ ในการบดเคี้ยวนะคะ อ่ะ ก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียด เรามาดูการย่อยเชิงเคมี การย่อยเชิงเคมีเนี่ยคีย์บทของเขาของเขาก็คืออะไรคะ เป็นการย่อยอาหารให้มีขนาดเล็กที่สุดนะคะ โดยใช้อะไรคะ เมื่อกี้ อ่า เชิงกลใช้ฟันในการบดเคี้ยวใช้การบีบรัดตัวใช่ไหมคะ แต่การย่อยเชิงเคมีต้องมีเอนไซม์แล้วก็น้ำเป็นส่วนประกอบนะคะ อ่ะ มาดูกันเลยนะคะ อันแรก อ่ะ เรารับประทานอาหารผ่านปากใช่ไหมคะ ในปากมีอะไร ในปากมีฟันใช่ไหมคะ ในปากมีฟันนะ อ่า มีอะไรอีก มีอะไรอีกคะ มีลิ้นนะคะ ในปากมีฟัน มีลิ้นนะคะ แล้วก็มีต่อมน้ำลาย ต่อมน้ำลาย มีกี่ที่ มีกี่คู่ ต่อมน้ำลายมีสามคู่นะคะ ก็คือใต้กกหู ใต้ลิ้น แล้วก็ใต้ขากรรไกรนะคะ เออ อ่ะ มาดูต่อ ในช่องปากในฟันเนี่ย เมื่อเราเอาอาหารเข้าปาก งำเข้าไปแล้วนะคะ เราใช้อะไรก่อนอื่นเลย ใช้ฟันในการบดเคี้ยวอาหารใช่ไหมคะ เรียกว่าการย่อยเชิงกลใช่ไหมคะ บดเคี้ยวอาหารให้มีขนาดที่เล็กลงนะคะ แล้วก็ใช้อะไรอีก ใช้ลิ้นทำหน้าที่อะไร คลุกเคล้าอาหารใช่ไหมคะ อ่า ลิ้นก็จะคลุกเคล้าอาหาร ส่วนอะไรคะ น้ำลาย น้ำลายก็จะเป็นไงคะ สร้างน้ำลายออกมาช่วยย่อยพวกคาร์โบไฮเดรต แสดงว่าถ้าเราทานข้าวเข้าไป ข้าวคือคาร์โบไฮเดรตใช่ไหม เราจำได้หรือเปล่าจากเรื่องที่แล้ว เรื่องอาหารใช่ไหมคะ ข้าวก็คืออยู่ในพวกคาร์โบไฮเดรตใช่ไหมคะ เราเคี้ยวจากข้าว ข้าวเป็นแป้งใช่ไหมคะ เคี้ยวเข้าไป ผ่านไป เมื่อมันเล็กลง น้ำลายเข้ามา น้ำลายเนี่ย ในส่วนของน้ำลายจะสร้าง อะไรคะ เอนไซม์ อ่ะ เมื่อเรา เมื่อน้ำลายมีเอนไซม์เนี่ย แสดงว่าในปากมีการย่อยทั้งเชิงกลและเชิงเคมีใช่ไหมคะ อ่ะ เมื่อสร้างเอนไซม์ออกมาเพื่อย่อยคาร์โบไฮเดรต ย่อยแป้งเสร็จแล้ว แป้งก็จะเปลี่ยนจาก อ่ะ ข้าวก็จะเปลี่ยนจากแป้งเป็นน้ำตาล สังเกตไหมว่าเวลาเด็กๆ เออ เขาชอบอมข้าว อืม ทำไมเขาถึงชอบอมข้าว เพราะมันมีรสชาติหวานนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อเราเคี้ยวเสร็จเล็กเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำไงคะ กลืนใช่ไหม เมื่อเรากลืน อืม กลืนเสร็จแล้วผ่านไปที่ไหนคะ ผ่านไปที่คอหอย คอหอยเนี่ยทำหน้าที่ย่อยไหมคะ ไม่นะคะ คอหอยเป็นแค่ทางผ่านนะคะ คอหอยเป็นแค่ทางผ่านนะคะ อ่า คอหอยจะผ่านไปไหนบ้าง คอหอยเนี่ยจะผ่าน มันเป็นทางผ่านของทั้งหลอดลมและหลอดอาหาร เมื่อเราพูดลมเข้าไปก็จะผ่านเข้าไปที่หลอดลมนะคะ หลอดลม ผ่านกล่องเสียงเข้าไปทำให้เกิดเสียงขึ้นมาใช่ไหมคะ แต่เมื่อผ่านอ่ะเมื่ออาหารเข้าไป เป็นไงคะ อาหารก็จะผ่านจากคอหอยไปที่หลอดอาหาร แล้วทำไมมันไม่ลงไปหลอดลมล่ะ อ่าเด็กๆลองเอาลิ้นไปแตะที่เพดานสิคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูย้อนกลับไปที่หน้านี้ก่อนนะคะ อ่ะ บนนี้เขาเรียกว่าเพดานแข็งใช่ไหมคะ อ่ะ เพดานแข็ง ตรงนี้ก็จะเป็นที่กั้นระหว่าง อ่ะ ตรงนี้ พอจากเพดานแข็งมาที่ อันนี้อะไรคะ อะไรคะ เพดานอ่อน ตรงนี้เพดานแข็ง มาที่เพดานอ่อน แล้วก็มาที่ลิ้นไก่ส่วนสุดท้ายนะคะ ลิ้นไก่ ตรงนี้แหละค่ะ มันจะเป็นตัวที่ช่วยเปิดช่วยปิด เมื่อเรากลืน เราจะกั้นหายใจใช่ไหมคะ อ่ะ อ่ะ เมื่อเรากลืน ไอ้ตรงส่วนปลายสุดของลิ้นไก่เนี่ยค่ะ ก็จะไปปิดหลอดลมไว้ แล้วอาหารก็จะผ่านไปข้างหลังเป็นหลอดอาหาร หลอดลมอยู่ข้างหน้า หลอดอาหารอยู่ข้างหลังนะคะ เออ เอ๊ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกสำลัก เพาะ อืม ไอออกมา ขณะที่เรารับประทานอาหาร เกิดอะไรขึ้นคะ ถ้า ถ้ากำลังรับประทานมาม่าอยู่ เออ เกิดอะไรขึ้น สำลักมาม่าอาจจะโผล่ออกจาก ไม่ออกมาที่ปากนะคะ โผล่ขึ้นไปที่จมูก ใช่ไหมคะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันเชื่อมกันหมดเลยนะคะ เออ อ่ะ คราวนี้มาดูที่หลอดอาหาร เมื่อผ่านจากคอหอยลงมา คอหอยจำดีๆนะคะ ไม่มีการย่อยเกิดขึ้นตรงนี้ เป็นแค่ทางผ่านเท่านั้นนะคะ ผ่านมาที่หลอดอาหาร หลอดอาหารก็จะทำหน้าที่บีบรัด บีบรัดอาหาร ใช่ไหมคะ อืม บีบตัวเป็นจังหวะ ให้อาหาร ในขณะที่อาหารผ่านลงมาในกระเพาะอาหาร จากปากผ่านคอหอยไปที่หลอดอาหาร อ่ะ พอถึงหลอดอาหารก็จะบีบรัดตัว ตรงนี้ไม่มีการสร้างน้ำย่อยออกมานะคะ แสดงว่าตรงหลอดอาหารเนี่ย คือการย่อยเชิงกลนั่นเองนะคะ เออ เป็นการย่อยเชิงกล ผ่านลงมาถึงหลอดอาหารแล้ว